ครับก็ วันนี้นะครับก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับท่านผู้ใหญ่กันนิดหนึ่งนะครับว่าผมในนามนะครับประธานคนรักแสงสีเสียงแห่งประเทศไทยนะครับก็ จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ใหญ่ก็หลบเลี่ยงมาทุกปีนะครับพวกเราก็จะเล่นกันอย่างนี้ทุกปีนะครับปีที่แล้วบุกกันถึงบ้านเลยนะครับไปปลุกกันที่นอนเลยนะครับใน วาระนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับของในกลุ่มของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นที่รักของในกลุ่ม นะครับคนรักภาพยนตร์นะครับเป็น อะไรดีเป็น อ่าเป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่วมกันแสดงความยินดีนะครับในวาระนี้นะครับก็คือวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้ใหญ่นะครับที่มีอายุครบ ห้าสิบแล้วนะครับแต่ว่ายังหนุ่มอยู่นะครับยังหนุ่มอยู่นะครับยังคิดว่าตัวเองนั้นอายุสามสิบต้นๆอยู่นะครับก็ขอให้พวกเรานะครับแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยกันพร้อมกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณประธานชมรมแสงสีเสียงแห่งประเทศไทยนะครับท่านกำนัน ประสงค์ปีนบหรือว่าท่านกำนันยุ่งนะครับ ซึ่งเป็น จริงๆกำนันอายุน้อยกว่าผมนะครับแต่ผมนับถือ เหมือนพี่นะครับเหมือนเพื่อนนะครับไม่เคยนับถือเหมือนน้องนะครับคนนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับผมมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับเครื่อง ยี่ห้ออื่นผมใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้แต่ พี เอส เจ้าเดียวนะครับเพราะว่ากำนันผมน่ารักอย่างนี้ผมจะไปใช้ยี่ห้ออะไรได้นะครับ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแล้วก็แฟนๆคุณผู้ชมนะครับที่ได้อวยพรให้ผมในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเฟซในไลน์นะครับแล้วก็นำสิ่งของนะครับมาให้ หลายท่านด้วยกันนะครับขอให้ พี่น้องกลุ่มคนรักหนังกลางแปลงนะครับจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนและที่สำคัญนะครับใครที่มีเมียนะครับก็ขอให้สวยๆนะครับที่มีที่มีอยู่แล้วนะครับก็ให้สวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าใครยังไม่มีก็ให้ได้เมียสวยๆนะครับเพราะว่าพวกเราทุกคนหน้าตาไม่ค่อยดีนะครับแต่เน้น อยากมีเมียสวยอันนี้ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขแล้วก็โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับจากผมผู้ใหญ่เปียนะครับขอบคุณครับ